คือกับ เออนั่นล่ะขึ้นสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนป้าป้าก็ส่องน้องมินี่คือเก่า
สบายดีพี่น้องสบายดี
ลายสบายดีป้าลุง ย้อยมายังมื้อนี้
อาเมนจะพาคนมาอย่างวันเกิดเขาเต็มวันนี้
<laughs>
มาซื้อเค้กให้ใครได้ไหม ซื้อเค้กให้ใครแน่
อ้าวมึงยังจะเอาอยู่ประเดี๋ยวนี้
เลือกเลือกเลือก
โอ้ยเอาตัวน้อยๆเป็นอย่างจะงามนี่ก้อนอะไรนี่
เอาตัวน้อยๆแล้ว
โอ้ยก้อนน้อยๆ30อันนี้นะ50ไปแย่อยู่
อยากกินแต่ขอไปอยากเปล่า
ฮะ
โอ้ยกินบ่ได้นะลูก
เออ
นี่รอยสีชมพู
โอ้ยงามเลยน้อยๆเนี่ยมีโอ้ยสีส้มนี่ก็งาม
อืม
ตัวไหนจะเสียตัวไหน
จะได้ลอย
เอาเลือกเอานี่ตัวนี้ก็งาม ตัว นี่ตัวนี้ตัวเพิ่มนี่งาม
จะทอดยังวะ มันไพ่อยู่ในนะ
มันไม่ได้เกิดมันน่าจะเกิด
เอาตัวนั้นบ่ จะเสียตัวนี้บ่มิน
ตัวได้ลูก แม่ที่อยู่นอก
มินต้องงามตัวนี้เอาคนซื้อให้
โอ้ยอันนั้นดูหน่อยเลือกนะ
จะซื้อไปซื้อลุงฮีบ เอา
มินนี่ ลาก่อนมาเบิ่งพวกกุญแจรถนี่
เออเบิ่งจะเบิ่ง
เออไอตากับสีเอา
ตัวน้อยเนี่ยมันงามแต่นี่ก็จริง
น่ะตัวเทิงน่ะงามนะ
นี่
เออ สีเขียวน่ะก็งาม
นี่สีส้มงาม ที่ได้ดีเนาะโอ้ยเริ่มทำเนี่ยค่ะมันมีรถยังไงเนี่ย
เตยกับช็อกโกแลต
เออช็อกโกแลต บอกว่ามันสร้างร้านมาข้าวแล้ว
ไอตา
มาซื้อบ่อยจนว่า
อันนี้นะก่อนเท่าไหร่กี่ดอกแสนผมบอก
สั่ง
แสนบ่
ข้าวนี่ก็ได้มันบ่
50นะ
ไม่เห็นบ่คือสีใหญ่อันนั้นตัวหาสิบน้อยๆนะอันนี้ข่อยว่าแสนน่ะ
50 บอกว่าดี30เบิร์ดทำว่าแล้วอะ30เบิร์ด
แสนบ่จัก เฮ้ย ตัวใหญ่น่ะบ่แม่น50บ่ข่อยว่า นี่คือบ่เอาแบบตัวมีอันนี้มันมีสติกเกอร์ติดเลยโอ๊ย
โอ้ยเป็นของเล็กน้อย มาจากลิบมาจากเวนตา
<laughs> โอ้ยมัว ใส่ร้อยเอายังให้ลุงนะ ร้อย <coughs> อย่าไปเห็นน้องได้น้องเก็บ โอ้สีชมพู ตัวเทิงอะนะมีสติกเกอร์มันค่ะเอ้าตำลานร้อยอย่าไปย่างสวนลงลงออกมา
สติ๊กเกอร์ไว้
จะบอกคนเขียนหรอก
เอายังไปตบแต่ง เอาได้ไหมไม่ใส่ เอามังปุ่งไปเป่า
เฮ้ยนาทีกันนะ อันนี้งามเลยมี
เนี่ยซินมา
คอยมากกับตัวน้อยนะตัวน้อยแต่ง
หลุดเอาคำ เอา สรุปนี่ป้านี่ว่าก้อนเค้กก้อนเดียวสิเป็น10แหละ
ว่าสิเป่าเค้กก้อนเดียวกันเนาะ
เอาออกค่ะมันหายใจยากก็ได้ โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตน
หมวกนี่อันเท่าไดบอส
ดีแล้วซึ่งหายกา
2 อัน 15ถิ่มไม่ใช่ ว่าแต่แล้วงานพากันถิ่มยางยายเลยโอ้ยหมีใหญ่เลย
ใช่
หมีใหญ่ คือนอนกึ่งดึงอยู่แท้ โอ้ยเสือกระขาด
เฮ้ยนี่มิ้นคอยมากอันนี้
ให้เป็นกล้วยอีน้อยชื่อให้ได้ไหมเลย นี่เขาอยากได้อันนี้เลย
ฉันเป็นเจ้าหญิง
อืม
เจ้าหญิง ไม่ใช่พวงแจก พวงแจกคือขี้ไล่แท้
ว่าแบบจะเกรงใจเจ้าของร้านนี่นะ
เอามีแต่สีเหลืองสีอันนี้เนาะ
ได้จากอัน หมีค่ะนะอีกหน่อย
อันนั้นมึงนู่นนี่ตามอันบ่นี่
2 อัน 15
30
เปลี่ยนสีนี้ สีชมพูสีเหลืองสีเหลืองนะมันจะงาม
30แล้วนะ30,000
นะสีเหลือง
เอาสีเหลืองนำบ่
อันนั้นร้อย มันมีหมักปุ้งบอลนี่นะ ให้ลุงฮีบจ่ายให้ลุงฮีบจ่ายนี่ทงหนึ่งทงเท่าไหร่บอลไหมคะ เอากี่ได้เอาจ่าย
ไปยัง
สรุปใครจ่าย
100,000แล้วอ่ะหมักปุ้งไปเป่าเอา
เออ
เอา
ซื้อหลายอันซื้อหลายเบิดหลายแสนเราก็แถมอันนึง กายรุดหายแล้ววะนี่นะ
แสนเช้าเลย
เป็นเปื้อน
เออ <laughs> 2 อัน 15แล้วเนาะ
อืม2 อัน 15
15 30
4 อัน 30
60
เจ้าหญิงเมียน
จากยังนอกทางน้ำเอ้ยทางนอกน้ำ <coughs> บ่ได้เข้ามาปากซองหลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ยหากันได้เข้ามาเนาะ ลุงน้อยๆเพิ่นมาซื้อเค้กวันเกิด อีร้อยซื้อหยังให้ลุงบัดนี้อีร้อยนะ
นี่
ตัวใดลูก
นั่นแขกมัน
ตัวใด
ใส่ถุงหน่อยนะ
<coughs> เพิ่นสิจัดช่อดอกไม้ต้องเอาเงินใส่เด้อกี่น้อย
เดี๋ยวจะสร้าง
<laughs>
พระเจ้าเฮ็ดตอนรับวาเลนไทน์เด้
เออ
เอาอยู่บน
เฮ็ด ก็ซื้อกุหลาบ
เอาโลดสิเอาไปเป่าปรุงนะ
มันวาเลนไทน์
ฮะลูกกี่น้อยสิเอามาปรุงให้อีร้อย
มาปรุงเอา
เออสิเอา เสียดอกกุหลาบ
420,000มาจ่ายแม่420,000
ผมได้ก่อนหน่อยอ่ะ
มันบอกบ่เป็น
อ้าวสรุปหาก้อนบ่
เดี๋ยวเสียไปเป้าบ่มิน
เอ้าเราไหลเลยเด้ เอาได้ไหมลูกถือเอาของอีร้อยน่ะ
ตักมา ตัก
ถ้วยบ่วงได้แล้วบ่
ระยะ400,000
เรื่อยใส่สองอัน
มันแม่นแบบนั้นอยู่แบบนี้แม่วาสนาซื้อให้ปีหน้าอยู่
จ่ายจะได้เขาจ่ายจะได้
ให้ละแล้วบ่ทันไหลบ่กระจุยให้ไหลแล้ว
ไม่ใช่ดู
ร้อยเดียวมากลับไปตะอย่าพะ ร้อยเดียวมาดู
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสองรอบแล้ว
ลืมเอาซะ อืม โดย ฮะ ฮะ ยังลูก ยืนอยู่
ต่างอย่างกันบริเวณไว้
ยัง มันอ้นอยู่ในข่อยละออกไปนอก
โทรสั่งครับ น้ำตาเนาะ แต่เบอร์เลยครับได้ครับไม่โทร มันจะมาแล้วมาเอา
มันบ่มีบ่อนมันว่างจอดมันให้มีรถมาจอดเลยไปจอด
ร้อยอย่างนี้เรียบร้อย เสร็จไปที่เรียบร้อย ว่าจะเป่าเค้กก้อนเดียวได้ไปห้าก้อนพอดีเลยท่านผู้ชมสี่บ่ใส่ไอ้ต้าสี่บ่หา หานำลุงคนนี้ลูก ไปขึ้นทางพังนี้ไปละพี่น้องจ๋า พอกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน
ไปติดตามรับชมช่องบอต้าในเด้อป้าลุง
Happy birthday ลุงใช่ไหม <laughs>